สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Lost Abyss นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดใต้ท้องทะเลจากทางค่าย NetEase นั่นเองท่านผู้ชมครับที่เขาทำการปรับปรุงในส่วนของตัวเกมใหม่อีกแล้วนะครับแต่ว่าตัวเกมยังไม่เปิดให้บริการอีกเช่นเดิมนะครับตัวนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชัน CBT นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ใครที่จะเล่นตัวนี้นะครับผมต้องต่อ VPN ประเทศไต้หวันในการเข้าเล่นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในเกมกันต่อมาท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะโดนส่งขึ้นมาบนบกนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกบอกเลยว่าแจ่มมากๆเลยนะสำหรับค่ายนี้นะทำกราฟิกดูอลังการงานสร้างนะครับใครที่เคยเล่นตัว Life After มานะครับระบบต่างๆคลับคล้ายคลับคานะเปลี่ยนพวกไอคอนต่างๆเท่านั้นเองเนาะ NPC ต่างๆนี่นะครับหน้าตาก็คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับเราก็คุยไปเลยนะ โอเคคุยแบบรัวๆเลยนะครับเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็วิ่งตาม quest เนาะภารกิจมันค่อนข้างแบบ easy อยู่นะครับมาฉากต่อสู้กันบ้างท่านผู้ชมครับ สำหรับตรงนี้เนาะ นี่อ่ะไปฉากต่อสู้กันท่านผู้ชมครับ มาดิ ยิงกับผู้ใด เขายิงกับผู้ใดกันเนาะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมครับเขายังไม่ให้เรายิงเนาะให้เราประจำจุดก่อน โอเคประจำจุดเรียบร้อยนะเราตอนนี้เราได้ปืนมาแล้วท่านผู้ชมครับมาดิ เข้ามาดิ นี่ การต่อสู้ของเกมนี้ก็จะมีการทั้งการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้แล้วก็ที่เป็นNPC แบบนี้นะเนี่ย นี่ครับเหมือนพวกโจรสลัดอะไรประมาณนี้แหละ นี่เรียบร้อยไปครับ มาวิ่งเข้าไปบวกกันเลยลูกพี่ครับปืนเราแม่งโหดอะ เสียงปืนแบบแน่นขึ้นหรือเปล่า ฟึบนี่ ยิงเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ การยิงเข้าไป การยิงกันเข้าไป การยิงเข้าไป สามมัน เดี๋ยวอยู่ไหนอีก โอ้โหมันจะโหดขนาดนั้นโอ้มาเป็นเรือเลยท่านผู้ชม <laughs> มาเป็นกองเรือเลย เอาเรื่องนะ เรียบร้อยไป โอ้เยอะจัดๆเลย เยอะเกินไปหรือเปล่า เยอะเกินไปหรือเปล่า เราต้องพังเรือเขาด้วยนะ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห ทีนี้มาเป็นเหมือนจะเป็นบอสเลยท่านผู้ชมครับเลือดไหลหลอดมากเลย เหมือนจะเป็นบอสเลยแต่ว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เป็นบอสแบบมินิมินิแน่เลย <laughs> จบไวจัดๆเลย โอเคแล้วก็พังเรือด้วยนะครับเรียบร้อยไปเดคือภาคนี้เราจะได้เล่นเหมือนอยู่บนแพลอยน้ำแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วก็อยู่ใต้ท้องทะเลนั่นเองเนาะ เชียช่วงแรกก็จะเป็นการทำ quest นะครับเล่นไปเรื่อยก็จะมีพวกระบบการสร้างบ้านต่างๆนะครับที่อยู่ใต้ท้องทะเลอะไรทำนองนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก dungeon ภารกิจต่างๆนั่นเอง โอเค แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดให้บริการจริงๆตอนไหนนะสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปจัดการตรงนี้ก่อน ลืมเลย เดี๋ยวเรามาคุยกับ NPC ก่อนนะผู้ชมครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการเหมือนทำการรักษาเนาะ เหมือนจะรักษาจริงหรือเปล่า โอเค คือหมอแม่งไม่ช่วยเหรอหรือนักวิจัย คือเขาจะไม่ช่วยอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ เราฮิวตัวเองด้วยนะครับพันแผล ทีนี้ท่านผู้ชมครับเหมือนเราจะได้เข้าไปในเมืองแล้วนะอันนี้มันจะเป็นทางเข้าเมืองนะ เหมือนถ้าเป็นตัว Life After ก็จะเป็นเมือง101ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นลิฟท์ที่เข้าสู่ตัวเมืองนั่นเองท่านผู้ชมครับข้างในก็จะมีพวกร้านขายของต่างๆเนาะ ฟึบขึ้นมาแบบรวดเร็วครับ ประตูเปิดละ นี่ครับ มาเจอกับผู้บัญชาการอะไรหรือเปล่า ในนี้ก็จะมีพวก NPC อยู่มากมายนะครับแล้วก็จะมีผู้เล่นด้วยนะนี่เห็นปะ ผู้เล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะเราต้องมาทางนี้เหรอ NPC เขายังไม่มาเหรอเราขึ้นมาทางนี้ โอเคเราต้องมาห้องผู้อำนวยการนะครับตาม step นะต้องมาหาเขาก่อนนะเขาเป็นคนสำคัญใช่ไหม <laughs> คนอยู่กันให้พืบเลย นี่ครับเขาก็เหมือนจะทำการแนะนำพวก NPC ต่างๆนะครับว่า NPC ตัวนี้ ทำอะไรอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ยังซื้ออะไรไม่ได้หรอกเขาก็พยายามแนะนำ NPC ภายในตัวอาคารตรงนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นร้านขายปืน นะครับเห็นอยู่เนาะว่ามีอาวุธ <laughs> โอเค ได้ ability เพิ่มเติมมานะครับ มันก็จะมีทักษะการอัปเกรดนะครับเหมือน Life After เอาง่ายๆนะครับมีการอัปเกรดอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย อัปเกรดนะครับกระเป๋า นี่อันนี้สัตว์ใช่ไหมอันนี้เกี่ยวกับพยาบาลนะครับเกี่ยวกับการวิ่งเกี่ยวกับอาวุธนะครับเนี่ย มีต่างๆนะครับมี status เพิ่มเติมในส่วนของการอัปเกรดพวกนี้นะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับลองมาผจญภัยใต้ท้องทะเลกันบ้างเนาะก็จะมี quest พอดีนะครับก็เลยตัดฉากมาตอนนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ พยายามดูตรงกลางตรงนี้ให้ดีนะครับในส่วนของออกซิเจนต่างๆเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบเลือดไม่ลดนะครับ พยายามขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ ใครเคยเล่น Life After มาแล้วน่าจะเคยเล่นไอตัวดำน้ำแบบนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะมี cutscene มาเป็นระยะระยะนะในช่วงแรกๆท่านผู้ชมครับหลังจากเล่นจบ cutscene พวกนี้เดี๋ยวมันก็จะมีตัวภารกิจรายวันให้เราทำนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว quest รายวันตัว dungeon ต่างๆนั่นเองท่านผู้ชมครับตัวนี้ก็ ทำการเก็บของก่อน อันเนี้ยเขาให้เราเก็บทรัพยากรเนาะผลึกอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เรากลับฐานแล้วเหรอ นี่ครับอันนี้จะเป็นสถาบันวิจัยใต้น้ำหรือใต้ท้องทะเลนั่นเองท่านผู้ชมครับ บอกเลยใครที่ชื่นชอบเกมเอาชีวิตรอดใต้ท้องทะเลนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่จะเปิดให้บริการตอนไหน นั่นน่ะสิอันเนี้ยต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรามาคุยกับด็อกเตอร์กันท่านผู้ชม พูดคุยเลยนะครับเขาให้ item เรามาหรือเปล่าหรือเราให้ item เขาวะ <laughs> เราให้หรือเขาให้เนี่ย เอ้ย อย่าบอกว่าเป็นผู้ช่วยนะ น้อนจะน่ารับไปไหนนะครับ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยผู้ช่วยจริงเหรอระดับ SR มีกาชามาอีกแล้วท่านผู้ชมครับนี่ครับ นอนนี่อย่างน่ารักเลย โอเค ดู quest ก่อนให้เราทำอะไรต่อ ให้เรามาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวไป ให้เราออกไปอีกแล้วเหรอ โอเคได้ครับ นี่ท่านผู้ชมครับ cutscene มาอีกแล้ว cutscene มาเรื่อยๆเลยนะครับ ภาพนี้แบบ จัดว่าแจ่มจริงๆเลยนะหลังๆค่าย NetEase ที่ทำการพัฒนาเกมมือถือท่านผู้ชมครับ เรากดข้ามแล้วกัน ขี่ได้ไหม เจ๋งไปเลย เจ๋งไปเลยพวก พอแล้วเปล่าพอได้แล้วเปล่า นี่ครับบรรยากาศใต้ท้องทะเลเนาะ นี่เรามาตรงนี้ได้นะครับนี่ท่านผู้ชมครับดูดิ เฮ้ยคือเจ๋งมากๆเลยนะ แต่ก็ระวังตัวฉลามด้วยนะครับมันมีฉลามที่สามารถโจมตีเราได้อยู่นะ สัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะไม่ต้องเป็นไรนะครับไม่ต้องกลัวนะ คือเรามีอาวุธที่เราสามารถใช้ใต้น้ำได้อยู่แล้วท่านผู้ชม นะมาช่วยNPC นี่หน่อย โอเค มาครับไหน ฉลามอยู่ไหนเจอกันได้นะเจอกันได้ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจเกมนี้ก็ลองดูกันได้นะครับอย่าลืมนะครับเกมนี้ต้องต่อ VPN ตัวประเทศไต้หวันด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ